โอเค ทีนี้ก็มาดูตรงที่เป็นอสมการกันบ้าง จริงๆหลักการมันคือเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า ถ้าเป็นอสมการเนี่ยต้องระวังเมื่อมีการคูณ ต้องระวังเมื่อมีการคูณหรือหาร ตัวที่มีติดลบอย่างเช่นข้อนี้เป็นตัวอย่าง เหมือนเดิม เดี๋ยวจะโชว์หลักการการ หารทั้งสองข้างให้ดู ก็คือลบ2เนี่ยลบ 2a ลบ2คือตัวที่เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเอาตัวตรงข้ามใส่เข้าไปทั้งสองข้าง ก็คือในที่นี้ลบ2คูณอยู่ ไม่ต้องการเอาลบ2ไปหารทั้งสองข้างอย่างนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกที่ต้องระวังก็คือเมื่อเอาลบไปหารหรือคูณทั้งสองข้างปุ๊บ เครื่องหมายตรงกลางจะต้องเปลี่ยนกลับข้าง ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ตัด ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น a น้อยกว่าลบ4เพราะฉะนั้นถ้าเราทำวิธีลัด มันก็จะเหมือนกลายเป็นเท่ากับว่า อันนี้เป็นวิธีลัดนะ ก็คือจะกลายเป็นเท่ากับว่า a แล้วเอาลบ2ย้ายข้างไปฝั่งขวา ก็จะกลายเป็น8หารด้วยลบ2เครื่องหมายกลับข้าง สรุปสุดท้ายแล้วก็จะได้คำตอบเท่ากันเหมือนกัน2กรณีนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ข้อ3อย่างนี้เหมือนเดิม ตัวที่เราไม่ต้องการคือ3ถูกไหม ทำคล้ายๆกับสมการก็คือย้ายตัวที่ไกลจากตัวแปรก่อน อย่างเช่น อันนี้3เราไม่ต้องการย้ายไปก่อน จะกลายเป็นเหลือแค่ลบ 2a มากกว่า2ลบ3ย้ายข้างอย่างนี้ อันนี้เป็นการบวกการลบย้ายข้างเครื่องหมายไม่เปลี่ยนนะ เสร็จปุ๊บเราก็จะเหลือลบ 2a มากกว่าลบ1เหมือนเดิมลบ2คูณอยู่ไม่ต้องการ จับหารทั้งสองข้างหรือจับย้ายข้างมันก็จะกลายเป็น a มากกว่าลบ1ส่วนด้วยลบ2แต่ การหารด้วยติดลบเพราะฉะนั้นเครื่องหมายกลับข้าง เพราะฉะนั้นสุดท้ายตอบ a น้อยกว่า1ส่วน2